Down, three knockdowns in the round will not end the fight.
สวัสดีครับไฟต์คลาสสิกครับ รายการที่จะนำเอามวยโลกแห่ง
That normal rule has been waived for this heavyweight championship fight.
ความทรงจำในอดีตกลับมา รำลึกความมันและ ความคลาสสิกกันอีก
No shaving by the bell.
ครั้งทุกวันพุธ ทางเพจกีฬา
If a fighter is down, when the bell sounds, counting will continue.
Daily News แล้วก็ YouTube ช่องไฟต์คลาสสิกนะครับ
It's a twenty-one foot ring
สัปดาห์นี้ย้อนกลับไปเมื่
with a canvas like a mattress.
อสี่สิบ แปดปีที่แล้วครับ ศึกมวยป้องกัน
Very soft. The Joe Frazier kind of canvas.
ตำแหน่งแชมป์โลก
Canvas.
รุ่น เฮฟวีเวทนะครับ
He doesn't bounce. He's a slugger, keeps coming at you like a tank.
การ ป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกสอง สถาบันนะครับ
Foreman forms as well, and when he does,
ดับเบิลยูบี ซี แล้ว ก็ ดับเบิลยู บี เอ นะ ครับ
he'll think it won't be too good for him.
ที่เห็นอยู่นี่คือผู้ท้าชิงครับวัน
In the background, I hear cheers.
นั้นนี่เป็นดาวรุ่งพุ่งแรงครับ
So Joe Frazier, the heavyweight champion of the world,
บิ๊ก จอร์จโฟร์แมนครับผู้ท้าชิงวัยยี่สิบ
age twenty-nine, has had twenty-nine bouts,
สี่ปีนะครับ ขณะที่
unbeaten, twenty-five knockouts in his career.
เจ้าของตำแหน่งแชมป์ โลกนี่
Only four men have gone the distance with Joe, Muhammad Ali.
กำลังจะเดินขึ้นเวทีครับ
And Frazier is being openly fishy.
มาแล้วครับ นี่ครับ
Not an act, not the usual promotion.
สโมคกิ้ง โจเฟรเซียครับ
He wants to do away with Foreman quickly if he can.
เจ้าของ ตำแหน่งแชมป์ โลก รุ่นเฮฟวี เวทในวันนั้นครับมวยคู่นี้นี่ชกกัน ท
Bonavena twice, I was saying.
ี่
Ali once, a Sapphire Johnson
National Stadium นะครับในกรุงคิงสตันประเทศจาเมกานะครับ
gentleman with Joe Frazier.
ฟาดปากกัน ไปเมื่อวันที่
As Joe gets into the ring,
ยี่สิบ สองมกราคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ สามครับอย่างที่
lights will be operating right above us.
เรียนครับสี่สิบ แปดปี
There's George Foreman.
ที่แล้วครับ และนี่เป็นการป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกไฟบังคับด้วยนะ
So they change the corners on us, gentlemen and ladies.
ครับจอร์จโฟร์ แมนนี่เป็นรองแชมป์ โลกอันดับหนึ่งอยู่ในเวลา นั้นครับ
George Foreman will be in this corner. Originally, it had been set for George Foreman to be in the corner diagonally opposite
สถิติ การชกของโฟร์แมนวันนั้นนี่ ชนะรวด สามสิบเจ็ด
No.
ไฟต์น็อก สามสิบสี่ นะ ครับ
Well, they're trying to psych each other out as Arthur McCanny makes his announcement.
ฮาลือโหดจริงๆครับแล้วก็ สามสิบเจ็ด ไฟต์นี่ เขาเทิร์นโปรชกอาชีพแค่สี่ปีนะครับ สามสิบเจ็ด ไฟต์นี่ขึ้นเวทีถี่จริงๆนะครับขณะที่สถิติของเฟรเซียวันนั้นก็สวยหรูไม่แพ้กันครับชนะรวด ยี่สิบเก้า น็อก ยี่สิบห้า ครับ แล้วก็ที่สำคัญนี่แหมเจ้าตัวเพิ่งจะผ่านการชกเรียกว่า Fight of the Century ครับชนะคะแนนมูฮัมหมัดอาลีในการชกกันไฟต์แรกนี่ เมื่อปีปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ครับหลังจากนั้นนี่ป้องกันมาอีกสองไฟต์ครับ ก็ ก่อนจะมาเจอกับจอร์จโฟร์แมนในไฟต์นี้ครับแต่ว่าแหม หลายคนก็บอกว่าในเวลานั้นนี่เป็นไฟต์อุ่นเครื่อง ซะมากกว่า
We're close to the start of round one.
ครับก็ยังเชื่อ ว่าโจเฟรเซียนี่น่าจะผ่านครับ ว่าประสบการณ์
Any second now, and we may have an interesting evening.
การผ่านมวยนี่ ดีกว่ากันเยอะยกที่หนึ่งครับดูกันเลย
Frazier, quite understandably, the favorite.
ครับก่อนชกนี่เฟรเซีย
Foreman comes out punching with the right.
ได้รับการวางตัวเป็นต่อประมาณเกือบ เกือบสี่หนึ่ง
Frazier in his usual style.
นะครับ
Smoking is the way he puts it. His job to get inside.
แล้วก็ วันนั้นนี่โอ้โหคนดูใน
His best weapon, the left hook.
National Soccer อ่า National Stadium ในกรุงคิงสตันนี่
Foreman is vulnerable to the hook.
สามหมื่นหก พัน คนนะครับ
Oh, the crowd was misled
คนเยอะจริงๆครับ
when Joe fell back a little.
ส่วนค่าตัวนี่เฟรเซียรับ ไป
Just slip off the
แปดแสนห้าหมื่น เหรียญครับแล้วก็ ส่วน แบ่งรายได้อีก
Historically, Frazier has not been a good first-round fighter.
สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับขณะที่โฟร์ แมนรับไป สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน เหรียญครับส่วนแบ่งรายได้อีก
But historically, he has been a tremendous, tremendous fighter.
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เรียกว่า ฟันกันเละครับแต่ ว่ามาดูครับ
A great jumper. You saw the left hook land on Foreman.
เฟรเซียเดินลุยเลยครับโฟร์ แมนนี่
That's what he'll be working on all night.
เรียกว่าพลังกำปั้นไม่ต้องห่วงครับแล้วตัวใหญ่กว่าเยอะครับ เฟรเซียไม่สนใจเดินฮุกซ้ายครับเนี่ยหมัดทำมาหากินเลยครับเรียกว่าเชลชวนชิม
Foreman would like to keep punching and keep Frazier away from him with his punching.
ฟอร์แมนนี่ ช้าหน่อยครับแหมแต่ว่า
Joe's job to get inside.
slow but sure ครับว่ากันอย่างนั้น
Steadily use that left hook.
ดูครับแล้วก็อายุอ่อนกว่าเยอะนะครับยี่สิบสี่กับยี่สิบเก้าครับ
Whip.
เฟรเซียวันนั้นยี่สิบเก้าวันนี้ถ้ายังมี
Oh, Foreman connected as you saw.
ชีวิตอยู่ก็เจ็ดสิบเจ็ดแล้วนะครับแต่ว่าเสีย ชีวิตไปเมื่อปีสองพันสิบเอ็ดครับด้วยโรคมะเร็งนะครับ
He's a big, strong boy. He likens this fight to the same kind of problem he faced.
ขณะที่โฟร์แมนปี นี้ก็เจ็ดสิบสองแล้วครับ
There's another left by George. He's getting into Frazier's head.
ไฟต์นี้นี่เป็นไฟต์แรกในประวัติศาสตร์ด้วยนะ
We'll find out tonight how much the Ali fight took out of Frazier,
ครับที่ เอชบีโอ ครับ เคเบิลทีวีชื่อดังสหรัฐนี่
if any.
เริ่มต้นครับเป็น
And we'll find out tonight just how good George Foreman is in punching and in taking a punch.
จุดเริ่มต้น ในการแหมถ่ายทอด สดมวยสากลชิงแชมป์ โลกครับไฟต์แรก เลยครับ ก่อนจะพึ่ง
I think he hurt Joe Frazier.
แหม เลิกกิจการ <laughs> ไม่ถ่ายแล้วครับไปเมื่อเร็วๆนี้เองครับ
I think Joe is hurt. Angie Dundee, Ali's trainer, right next to me, is saying it.
อ้าวครับ เริ่มจะโดนครับ โฟร์แมน
You may hear it.
ก้มเข้าไปโดนขวาครับ โอ้โหหล่นเลยครับ
Down goes Frazier! Down goes Frazier!
ต่อยเหมือนไม่ แรงครับแต่ว่าเข้าขมับครับ
Down goes Frazier! The heavyweight champion is taking the mandatory eight count, and Foreman is as poised as can be in a neutral corner.
เคเก้ลงไปครับเฟรเซียนับครับผู้ตัดสินบนเวทีวันนั้นอาร์เธอร์เมอร์เคน เต้ครับ นี่เป็น เมอร์เคนเต้ผู้ พ่อนะครับมาเรียกว่าเป็นสุดยอดคนหนึ่ง ในยุคนั้นครับ
He is as poised as can be.
โอ้โดนไปแล้ว ครับเฟรเซียเจ้าของตำแหน่งแชมป์โลกครับ
There's a minute left in this first round, and already this fight is proving out
เอาละครับโฟร์แมน ลุยครับอัปเปอร์คัตแหมเฟรเซีย ก้มหลบ
what some have expected.
โอ้โหผู้บรรยายวันนั้นคือฮาว เวิร์ดเคอร์เซลนี่ก็แหมตื่นเต้นเหลือเกินครับ
Oh, that left is getting in there. Underneath. Underneath, Archie Moore is yelling to Foreman.
ดูครับยิงขวาลำ ตัว
We've got the excitement here that we look for.
ยิง ขวา โฟร์แมนยังก้มหลบไม่ค่อยจะพ้นเท่าไหร่ครับแหมดูต่อยแต่ละที
Frazier is dazed. He is getting hit again and again and again. The same head that was hit so often by Muhammad Ali.
โฟร์แมน แหมเฟรเซียพยายาม จะเหวี่ยงฮุกซ้ายสู้ครับ ผลักออกไป นี่ครับ โฟร์แมนนี่ค้ำผลักแล้วทุบเลยครับ
Frazier is dazed.
ใหญ่กว่าอัปเปอร์คัตโอ้
You see the countdown for the first round.
โห ปลายยกแล้วนะครับขวาอีกหมัดหนึ่ง
Foreman has not panicked.
โดนอีกหมัดหนึ่ง
Foreman is going about his job.
ไหวไม่ไหวครับเฟรเซีย
Foreman is all over
ดูกันต่อยโหดเหลือเกินครับโอ้โหอัปเปอร์คัตเต็มเต็มครับ
Frazier. Frazier is down again, and he may be,
ปลายยกครับเหลืออีกไม่ถึงสิบ ห้าวินาทีครับโอ้โหเฟรเซีย
no, he is writhing.
ลุกขึ้นมาหมุนเลยครับ
He is dazed. He doesn't know where he is. The mandatory eight count.
ไหวไม่ไหวครับ
He doesn't know where he is.
นับ แปดครั้งที่สอง
Now the round is about to end.
แล้ว ปลายยกโดนฮุกซ้ายอีกที
Two knockdowns in the first round of Joe Frazier.
หนึ่งอัปเปอร์คัต อัปเปอร์คัตอีกที หนึ่ง
Down again,
หล่นลงไปเป็นครั้งที่สามครับ
shaken by the bell.
โอ้ปลายยกระฆังหมดยกพอดีนะครับ
He's up,
โอ
and so the fight
้สามนับครับยกแรกครับแชมป์โลก
continues. Three knockdowns in the first round
หนัก เลยครับโอ้โหดูครับเยนซี่เดอแรมนะครับ
by George Foreman. The stool hasn't even been brought out yet, but
คนที่ขึ้นมา ประคองโจเฟร เซียนี่ เป็นผู้จัดการ
Muhammad Ali was there here now you're looking in slow motion.
แล้วก็เป็นทีม งานครับ
The right for the first knockdown.
หมัดแรกนี่อัปเปอร์คัตเหมือนเข้าขมับอะ ครับ
Clean as a whistle.
คว่ำลงไปครับ นับที่นับที่หนึ่งนะครับ
Oh, what a first slow-mo for the second knockdown.
และนี่นับที่สองครับโอ้โหไม่น่าลุกเลยครับ
The right again.
เต็มจะงอยคางเลยครับอัปเปอร์คัต ลูกนี้นี่
Clean as a whistle again.
โอ้เฟรเซียนี่ ท่าตลดสุดยอดจริงๆครับยังลุกขึ้นมาได้ครับยกแรกโดนไปสามนับแล้วครับ ยกที่สอง เป็นยังไงครับดูกันต่อครับแต่ว่า บอกตรงนี้ครับว่ายกสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าไม่มีครับจบที่ยกนี้ครับ อาเธอร์มาเคนเต้แยกครับเตือน อ้าวพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงโฟร์แมนขึ้นมาทำอะไรแต่โฟร์แมนไม่สนครับต่อยต่อทุบ ดูเฟรเซียครับสนต้องลมแล้วครับตอนนี้ทุบขวาอีกมาหนึ่งขวาอีกมาหนึ่งหล่นอีกแล้วครับโอ้โห นับที่สี่ครับ
George Foreman is doing to Joe Frazier
โอ้โห มาโหดจริงๆครับบิ๊กจอร์จวันนั้นครับ
Russia, a fellow named
นับที่สี่เอาเอาเธอร์มาเคนเต้ครับยังให้ชกต่อ โดนอัปคัตซ้ายอีกมาหนึ่งฮุกซ้ายหล่นอีกแล้วครับโอ้โห นับสั้นนับยาวไปแล้วครับนับที่ห้าแล้วครับ
Fifth time, three times
ในวันนั้นกติกานี่ล้มสามครั้งไม่ถูกจับแพ้เลยครับ อยู่ที่ดุลพินิจของกรรมการบนเวทีครับ ห้านับไปแล้วไหวไม่ไหวครับเฟรเซีย คาเชือกไปแล้วครับโฟร์แมน ทุบ ฮุกซ้ายฮุกซ้ายมาขวามาดึงโอ้โหกระดอนไปเลยครับ โอ้แล้วอาเธอร์มาเกเต้โบกมือครับยุติการชก อ่านี่ยังสับสนอยู่นะครับโฮโบโกเซล บอกว่ายุติหรือเปล่ายุตินะครับนี่ครับโบกมือแล้วครับ โอ้ก็เป็นนั้นว่าเช็คบิลเร็วเลยครับจอร์จโฟร์แมนครับกลายเป็นแชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวทคนใหม่ครับ เนี่ยครับหมวกสีฟ้าๆนี่คืออาชิมัวครับเป็นเทรนเนอร์ของเขาครับใน วันนั้นครับนี่เป็นอดีต ผู้ท้าชิงแชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวทนะครับ โอ้โหเนี่ยครับกลายเป็นแชมป์โลกคนใหม่ไปแล้วครับมวยหนุ่มอย่างบิ๊กจอร์จโฟร์แมนนะครับอายุ ยี่สิบสี่ ปีเท่านั้นนะครับ ขณะที่คนนี้ครับ กำลังจะเรียกว่าวางแผนที่จะ rematch กับโมฮัมหมัดอาลีอยู่ครับแต่ว่า ระหว่างทางนี่พลาดท่าซะแล้วครับโจเฟรเซียครับ ดูภาพช้านี่นับแรกของยกที่สองนะครับ ดูครับเข่าอ่อนไปแล้วครับแล้วฮุกซ้าย ทุบขวาเข้าขมับกกหูนะครับแล้วก็ ขวามาสุดท้ายนี่เต็มกกหูเลยครับสุดหวบเลย โดนแต่ละนับนี่ไม่น่าลุกทั้งสิ้นนะครับแต่ว่าเฟรเซียนี่ นี่นับที่สองของยกที่สองครับ หรือว่าเป็นนับที่ห้านะครับ ถ้าเรียกกันโดนฮุกซ้ายเข้าไป แล้วนี่ครับนับสุดท้ายครับจังหวะเผด็จศึก ดูครับ ฮุกซ้ายนี่ก็จะหล่นอยู่แล้วครับ พยายามจะโต้ครับ ซ้ายอีกหมัดนี่ก็เอียงกระเทเล่ครับ แล้วขวาสุดท้ายดูครับ ลอยไปเลยครับโอ้โหพลังหมัดของบิ๊กจอร์จนี่สุดๆจริงๆนะครับ คู่นี้นี่ในเวลาต่อมาก็มีไฟท์ที่สองนะครับแล้วก็เป็นบิ๊กจอร์จที่ชนะไปอีก อย่าง เรียกว่าเฟรเซียร์ในบอบช้ำนะครับ แต่ว่าในภายหลังคู่นี้ก็เป็นเพื่อนกันครับขนาดงานศพเฟรเซียร์ในบิ๊กจอร์จยังไม่ไปเลยนะครับบอกว่าทำใจไม่ได้นะครับเป็นเพื่อนรักกันนะครับ เอาละครับนี่คือไฟต์คลาสสิกครับในสัปดาห์นี้ครับสัปดาห์หน้าจะเป็นคู่มวยในความทรงจำคู่ไหนโปรดติดตามนะครับสัปดาห์นี้หมดเวลาแล้ว ลาไปก่อนสวัสดีครับ
Joe, I'm so terribly, terribly